ครับผม สวัสดีครับ พบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะ
นก เอานก นก พี่น้องเลยก็นำกันนะครับพี่น้องก็เป็นความรักสมัครสมานสามัคคีครับผม ปกติแอนนายก็จะนั่งให้กำลังอกกำลังใจเฉยๆเนาะ แต่วันนี้ทำใจไม่ได้เนาะเพราะว่ากว่ามาจะมาถึงก็ลงแล้วลงอีกอีกพอที่แม่
<laughs>
ผมบอกว่าไม่ต้องไปฟังอีล่าค่ายเรือเบิ่งเสาโทรศัพท์เลยว่ะ
ลง
ก็มีเสาโทรศัพท์เป็นการส่วนตัวเนาะแต่ไม่ใช่ของเรา
เบิ่งก็ยังบ่แน่ใจอยู่เด้อ
ฮะภรรยายืนยันมาแล้วว่ายังไม่แน่ใจพี่น้อง เอ็ดแนวเลอร์ว่ะนี่
เห็นรถหลาย
บัวนะครับสำหรับเดจังกึมนะครับ ก็เป็น แชมป์หาเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดดินนะครับพี่น้องอย่าบอกใครนะครับ หาตัวจับได้ยากครับพี่น้อง
แชมป์เลยเหรอ
เวลาเข้าป่าบ้านในกุศกอยบ้านนะโพธินี่พี่น้องเอ้ย หาก็เห็นนะครับ แต่กลับออกมาเนี่ยโอ้ยออกมาเป็นกระบุงกระตะกร้า ตะกร้าเป็นกระสอบพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่พี่ไทย
เวลาเฮ็ดดินลายนี่เตะไปนำคนว่า มันเท่านะพี่น้องหาเอาแต่เฮ็ดหนุ่มๆเก็บไปเก็บมาไปพ่อในโพธิอยู่กลางป่าเฮ็ดพี่น้องโอ้ยอย่าบอกใครเชียว
ได้เก็บมานำ
ว้ายสุดท้ายก็คือได้ในโพธิเป็นเพื่อนเก็บเห็ดเลยพี่น้อง ประมาณนั้นครับพี่น้องพอได้ผ่อนคลายเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ ในโพธิผมอยากให้ใครเห็ดซ้อยเลยพี่น้องเลย อยากเหมาคนเดียวเหมือนคุณลุงบอกเสียแล้วครับพี่น้อง ขณะเดียวกันบริเวณด้านในเนาะก็ทางมีทางพี่น้องยูทูบเบอร์เรากำลังดำเนินการ ก็จะเป็นทางที่ช่างพงนะครับ แล้วก็ทางคุณลุงก็ดำเนินการต่างๆ เกี่ยวกับการก่อการฉาบนะครับพี่อาชัยด้วยนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านก็มีส่วนร่วม เป็นกิจกรรมจิตอาสาครับพี่น้อง ก็ถือว่าในครั้งนี้นะครับ ผมในนามของลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ซึ่งในน้ำจิตน้ำใจของพี่ของน้องพี่น้องเอ้ย เป็นฮอดคือถึงเฮ้ยเจ้าก็มา จากเชียงไฮ้เจ้าก็มานะพี่น้อง
เจ้าเจ้า
โอ้ยเมื่อคืนก็ลำหมดคืนพี่น้องโมเมนต์ธรรมดานะนี่นะ ข้าเจ้าเป็นชาวเจียงใหม่อยู่ไหน ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเลยพ่อแม่ สำคัญที่สุดครับในโพธิไม่หยุดหย่อนแล้วตอนนี้นะครับผม ยิ่งได้เดจำกึมมาให้กำลังใจทั้งคืนพี่น้อง
โอ้ยยังเดี๋ยวเนาะทั้งคืนเนาะ
ฮะ
ขาดน้ำนะในพื้นที่ขาดน้ำ
ในโพธิขาดน้ำ ตัวพี่น้อง
อันนี้ปูกระเบื้อง
ส่วนโกโก้ไลท์ได้ปังปอนครับไปทางไหนแล้วปังปอนเมื่อคืนหนักไปหน่อยครับ
กัดจนหมอนขาดยังวะเฮ้ยกัดหมอนจนหมอนขาด
โอ้คือโกโก้ไลท์นอนกลนนะ ก็เลยไม่หลับเรื่องของเรื่อง ก็เลยประมาณนั้นพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าซอยพี่น้องเอ้ย
พี่แอนเอาคุณก่อหรือปูน
ทางคุณลุงนะครับ ก็ไม่ได้หยุดหย่อนนะพี่น้องเด้อลุงเพิ่นกะ
ปูนเทปูนเท
ถ้างั้นก็
ปูนเทเพิ่นสิเอาปูนเท
ปูนเท
เออข้างหลังปูนเท
หลังจากที่ฉาบเนาะนะครับฉาบเรียบร้อยนะครับ
ใส่น้ำเลย
ทางคุณลุงเพิ่นก็ปรับ
ใส่น้ำใส่หินครับ
เกี่ยวกับขอบประตูหน้าต่างนะครับ แล้วก็ดีใจอย่างหนึ่งครับ ก็คือมีหมวดฟื้นเดอร์นะครับ หมวดฟื้นเดอร์เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามมา
ปูนเทครับ
กำลังอกกำลังใจ
ปูนเทข้างหลังปูนเทขว้างหลัง
ปูนเทครัวข้างหลัง
เออ
พี่อาทิตย์
ฮะว่าบ่เป็นหยังครับผม
ขอฟังเสียงพี่อาทิตย์หน่อยครับ
โอ้บ่เป็นหยังครับผมบ่ต้องใส่ไม้ก็ได้ยินเบิดบ้านครับ
มันบ่ฮอด
<laughs>
ก็ขอบคุณพี่อาทิตย์ด้วยนะครับผม
สรุปว่าอันนี้คือปูน
ปูนเทข้างหลังครับ
ปูนเทครับเอาไว้ข้างหลัง
เนี่ยเดี๋ยวจะใส่หินใส่น้ำใส่หินเลยครับผม
ครับผม
ใส่หินโอเค
เออ
ถ้างั้นก็เอาแล้วนะ
สำหรับท่านใดที่ลงคลิปแล้วมันช้านะครับ
เออ เทพื้น
ก็
เทพื้นใส่น้ำไปอีกแล้วก็ใส่หิน
ใส่น้ำลงไปอีก
โอ้ เสียงแอน family มาแล้วพี่น้อง
<laughs> นะครับผมนะ
ดังจากนี่ไปทะลุปากซอยเลยพี่น้องเลย สำหรับท่านใดที่ลงคลิปแล้วมันโหลดช้าเลยพี่น้องเด้อก็ ม่องสี่แยกนะครับ จะมี Wi-Fi ของ พี่น้องก็ฝากพี่น้องไป ในหมู่บ้านเด้อ
หมดเลย
แล้วไปครับข้างในครับ ให้เวลาชั่วโมงหนึ่งเลยครับ
นะครับอีก7วันจะลงครับพี่น้อง
สองหนาลูกพี่
โอ
มันให้ใน้แห่งมันขึ้นมันปันบ่ได้
เพิ่นผสมปูนสิเทเด้ครับ
ขอบคุณพี่ช่างพงด้วยนะครับ
อันนี้ก็พิมพ์ไว้
ที่
ต้องสั่นได้เหรอ
อยู่ตรงเรื่องแล้วก็
บนเฮือนเฮาเลย บนเฮือนเฮาบนเฮือนเฮา
ครึ่งชั่วโมง
เออบนเฮือนเฮาเออบนเฮือนเฮา
บอก ฮ่าฮ่า
กระเทมุมปุ่นก่อน
แล้วก็
กระเทมุมปุ่นไว้ก่อนมุมนี้
เออก็เหลือส้นนี้ไว้ก็ได้
กับมันกะเทียและกะบะอยู่แล้ว
แล้วก็
อืม
ไอ้
เพื่อเขาจะผสมเร็วกว่าสาบดิเขาจะผสมเร็วกว่าเร็วกว่าแตงเนี่ย
อิ๋ว
เออเดี๋ยวเพิ่นก็พักอยู่
บอก
เออเจ้าก็เฝ้ากินตัว
มันเทที่เดียวรู้ว่า
เทเรื่อยๆนะมันบ่มีไว้เม็ดเฮาก็บ่ได้เทหนาเทแค่ว่ามันเป็นขี้ดินขี้ตมซื่อ
หาเส้นก็ได้
ครับ <coughs>
ครับหินนี่เลยครับเดี๋ยวเราตักหินพี่น้อง
เออแจว ครับผม
ได้ครับขอให้พี่น้องผู้ชายครับช่วยกันตักหินด้วยครับพี่น้อง ในโพธิอีกแล้วครับเพราะว่าในโพธิบอกว่าจะออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพที่ แข็งแรงแล้วก็ลดน้ำหนักได้มากกว่านี้ไปใน
ลุงรอนให้มากเลย
ตัวเราเลย
อันนี้ก็
4 5 7 8 9 10 ที่บุก
ปูนเขียวต่อ10 สอบ
มันมีสามคนได้ไหมหรอ จะมีสาม
เสือพันสอง
เออสามคน
ลุงพลเดินไปเดินมา
สอบนี้เอาไปฝากผม
เดี๋ยวไปซื้อปูนก่อนนะ
เดี๋ยวสั่งปูนเขียวมา
อ๋อ
คุณสาบพ่อหรอ
ทราบเด้ทางนอกกันได้ฉาบอยู่เด้
มันสิใส่ยังสอบอ่ะ
นี่เด้
อันนี้ก็แม่นบอก
เป็นไงเห็นงาน
เอามาเพื่อ
เห็นงานของพวกเรา
อันนี้เทพื้นอันนี้พื้น
เห็นงานของพวกเราเข้าเฮ็ดนี่
ที่ข้างในข้างในบ่
อะไรก็
เห็นงานของพวกเราทำนี่เป็นยังไงบ้าง
ยังมาทันแล้วไม่มาทันแล้ว
โอ้ยัง
<laughs> ซาโพดเพิ่นว่า
อันนี้ไทยบ้านพระเจ้าเฮ็ดแล้วเขายังว่าเนาะ
เออ
ในบ้านเฮ็ดแล้วยังมา
<laughs>
ในบ้านเฮ็ดทั้งหมดเท่านี้เนาะ
ไปเร็วๆด่วนด่วนจวดจวด ปูนเขียว ก็อันนี้ปูนยังครับปูนฉาบบ่นี่ โอ้ปูนฉาบ อันนั้นปูนเท อันนี้ปูนกระเบื้อง นะครับผมก็สามกระบะนะครับผม
กวดลงไปลึกๆ
สั่งเลยวันนี้
เร็วเร็วสู้สู้สู้ ครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ